สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสภากาชาดจีนถวายซิโนฟาร์มแสนโดสกรมสมเด็จพระเทพให้กาชาดไทยนำฉีดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมเพจ เฟซบุ๊ก The Thai Red Cross Society ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยนำนายหยางซินอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเป็นผู้แทนสภากาชาดจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มจำนวน หนึ่งแสน โดสณ วังสระปทุมเพื่อให้สภากาชาดไทยนำไปใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ